สุดเศร้า แอน นภาพร ปฐมบันเทิงศิลป์ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเลย ลองลอยแล้ว
ทำเอาแฟนๆหมอลำชื่อดังคณะปฐมบันเทิงศิลป์ถึงกับช็อกไม่น้อย เมื่อได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของแอน นภาพรที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ระหว่างที่ได้เดินทางไปทำการแสดงต่อ ซึ่งทางเพจหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์ข้อความเพื่อแสดงความเสียใจกับการจากไปของแอน นภาพรว่า หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน ดาวรุ่งปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมกับบอกว่าน้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง หลังจากนั้นก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจถึงการจากไปของแอน นภาพรกันอย่างมากมาย
หาดอกฟ้าหัดคอละกันคอดอนหัดคอละกันคอดอได้รักใจอายบ่เฉลยหนุ่มเนื้อหรือเปล่าคนเลยแล้วก็ไม่เคยสายตาก่อนแลหักเดียวนั้นก็คืออายนั้นจะสายเพื่อเราเคยคุย แต่เช้าเย็นมาเสียสูญหรือว่าบุญของเอาบ่เบหรือว่าบุญของอยู่เมืองน้ำน้ำอายทำไรช้ำดวงแดงอายนั้นไปเทแค่เสาไม่มาเดินพวงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งโยน้ำตาสาวนาเดินรวงอายบ่ห่วงสาวเขินละฟ้าอายห่วงสาวเขินละเอาฟ้าขอบคุณเราใจที่บอกไว้แล้วกันละกันนะคะ แล้วพี่จ้าสาวเล่าฟ้าพี่ร้องเลยไม่มีเคยหมายส่งการดอกคงฟังคำไอ้บ่เลยสาวบ่เจอเฮ้ยเธอเลยยกขันข้อเดียวสายตาเลี้ยวหาสายบ่